ครับดูเปรียบเทียบครับนี่โซ่ Stihl แท้เขาจะมีขีดบอกนะครับนี่นี่นี่ เดี๋ยวโฟกัสก่อน นี่ครับมีขีดบอกตรงนี้ครับเห็นไหม เส้นบอกนะครับเนี่ย เห็นไหม เส้นบอกครับถ้าเป็นโซ่ธรรมดาครับใช้ทั่วไปบ่มีแล้วครับเนี่ยเห็นไหม บ่มีเลยครับเนี่ยเนี่ยเทคนิคการดูโซ่ครับ จะเรียกโซ่แต่นิยมใช้ของ Stihl นะครับมันจะสู้ไม้ดีแล้วบอกเปลี่ยนโซ่ครับมันจะบอแวเวลาแทงไม้ตัดไม้ครับ ยืนยันโดยโกพรเคียวเบ้าครับ หมอนหมอน ขอเคี้ยวดู ยืนยันว่าพี่น้อง เอฟ ซี พอกันครับ นี่ครับ มีชื่อมีเสียงน้อยแบบนี้จะมาถ่ายคลิปที่ยากนะครับเล่นตัวครับต้องแรกสี่สิบ บักสี่สิบขวดนะครับ บักสองสาวครับ พอครับดังแล้วเล่นตัวครับ โอ้สบายมาได้ลงบอลเลย นี่ครับ